สวัสดีครับ,บผมพิงบอยนะครับจิบเกมมาเวลไรท์วอลส์อันนี้คือเพิ่งเข้าเกมมาสดๆแล้วร้อนเมทไยทูตอร์เอลด้วยอะลองทูตอร์เรลซะหน่อยมาเราได้เล่นเป็นพันนิเชอร์มา Okay. Time to follow the guiding line into the mission area. You can jump over obstacles to reach the target location. Whoop. Ready, aim, fire. Press the fire button and take down the nasty robot. Look, okay. Oh, lord

Time to follow. I'm going to share my cosmic awareness with you. You'll be able to detect easy to damage structures. I call this power Chrono Vision. You can use Chrono Vision to observe and destroy structures. Use the Chrono Vision. Let me nail top. cleared. Now, I can Chrono Vision to observe and destroy structures in an active area. Right okay. there we go. Oh, ah. you <coughs> okay. Now, advance to The next is your ultimate ability. จบติดตู้ชาร์จอันติเมทโอเคยังเดือดยังเดือดกิวเรียบร้อยโอเคการฝึกก็ทั่วไปแนวนี้เราเซียนอยู่แล้ว อันนี้เราเซียนอยู่แล้วเราไปลุยเลยแล้วกันลุยไงนะกดเล่นเจ้าหมดอันนี้ออกอ่านี่ไงควิกแมทไปเลยเปลี่ยนตัวละครตรงนี้อ้าวเปลี่ยนข้างในเกมทันไหมทันแหละ s ิม b บโอติกเซ f เฟ e เอาวะยังตื่นเต้นภาพโหลดไม่ทันเฉยเลยเมื่อกี้เลือกตัวละครแน่นอนเราไปเดร์แมนอยู่แล้ว อันนี้คืออะไรอ่ะซีซันโบนสัสเดอรซิมเบอบอลอืมโอเคผมน่พคนจะชอบไซเดอร์แมนวิปาแล้วผดชิปห่นใหญ่ กด e คือกด f ต่อยโอเคเป็นฮีโร่ตีตีใกล้ได้เลยโอ้กดนี้ยิงใหญ่ได้โอเคฟุ๊ปฟุ๊ปหลงทางหลงทาง Them, you have to stop them from securing the mission area. Now's the Now time to hit him. I can get a look at those machines, I got How good? How good? Watch out, they're headed our way. Sniper. có mấy con người nữa. Yeah, hello. Yeah, lão, Có mấy con Yeah. Yeah, lâu à? đi Sniper, the ahead? I have never felt worse about a win. Oh, what's ahead? Put Put some pep in my step. Fighter sling. I see you, Sniper. Gonna get sticky. Hmm. ขึ้น่าอ้าวโหอะไรวะโหลดภาพไม่ทันเฉยเลยไปลองสไวด์แมนกันลองอันติมันกันวิ่งไปวิ่งไปอุ้ยไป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  มาดูวิชาเลยวะเออวิ่งอะไรอ่ะออกกลายเป็นนี่กลายเป็นร่างด็อกเตอร์ออเ

อ阿拉วะเออลองตัวอ,อื่นบ้างมีตัวไหนน่าลองนี่นี่สตาร์ลอร์ดไปมีบูทสกิลบูทอันนี้นจะเตียงกากลับหลังกดเนี่ยใช่ปะเออใช่เอาแต่ไปเตียงกาไปขา้างหน้าให้ลเออเอะ อุ๊ยอะไรอ่ะโหเทเซอร์นี่มันเทเซอร์ชัดชัดเทเซอร์ผสมริปเปอร์เนี่ยอันเนี้ยเทเซอร์ชัดชัด Ctor, อดรดรเอ้าดรเอ๊ะไปร์บอดจะไปโนบอดดูอื้อื้อีสไปดี้ไทมสไปดี้ไทม์เหรอ อือหญิงอัดเข้าไปอัดเข้าไปมัข้างหลังแล้วมัข้างหลังแล้วอุ้ยเอ้นอกฉลามเอ้นอกฉลาม,มาลน่ารักกวะอืม พีเต้คิวพีเต้คิวอันสอมเบโม่กัปตันกัปตันอืออุ๊ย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 ยิงยิงไปก่อนอะไรวุ้เดียวจบแล้วอะาหลอดอย่างเอา ถาลอดอยังเอา MVP mantis 117เอาอย่างเรื่อง <c oughs> เพิ่นดีวะไรแบไปลองไอซัคส,สองลองไปลองไอซัคส,สองตัวละคร โอ้ยตัวมันเยอะนะเนี่ย Royal Palace. Pick <your> hero. รอยัลพาเลสแอนสการ์ดต่โหลดอันนี้ไม่ทันเฉยเลยวะ่ะ ครับโหลดไม่ทันเฉยเลยเป็นหุ้ยหมอแปกหมอแปกอยากลองอ่ะหมอแปกนี่คือคลาสอะไรนะแฉ่พวกเราคขโหลดไม่ทันจริงโห่เงาเลยวะแต่บินได้หมอแปกบินได้ช่วยอยู่ละโหเขาปะภาพกว่านั้นไม่ทันอ่ะ Old soldiers stick together. Up in medium man. the right thing. Not the easy thing. I've seen a of the, the battle starts in five. Bye, bye, bye. Three, two, one. room. All you need to do is capture the mission area. Got it? อยากเห็นหมอแปลกเลยนี่คืออะไรไม่เห็นเลยด้วยซ้ำโล่เหรอหมอแปลกเป็นแท่งนี่เหรอมปรรปออีประตูวาร์ปป่ะเออประตูวาร์ปจริงด้วยโอ้โหอย่างเท่พรบกันรบกัน

เอาแล้วพี่แคปพี่แคปไม่ยืนเลยตรงนี้นะตองนี้คือเดี๋ยวลองดูอันตีกันรอดูอันติค่อยเปลี่ยนตัวอุ้ย เอออะไรบูเน,นี่เยเฮ拉มันยืนยิงอย่างงี้เหรอโอ้มันบินยิงอย่างงี้เลยวะเออช่วยกันเพื่อนช่วยกันแ,แล้วใครมันข้าควนนั่นอะเพื่อนยิงเข้าไปยิงเข้าไปเปิดก้อยแล้วเปิดก้อยแล้ว ก้อยแล้วเพื่อนเออเอาจะได้ตีแล้วเชียว Vocês out more of MimIFsion MYSTIC paths turned than the area, keep half ARG shouldn't going! ไปไป e ปไปได้ันตีละเดินเดินอ้อยอิงเหลือเกินนะแต่ละแต่ละตัวเดินอ้อยอิงเหลือเกินเอาเลยวะ่ะดูยังไงวะนี่นี่นี่นี Anti, tiên, tuổi lên bài đúng Ao à, long đô. It's Spider Time! Wing bât tù nỉ lạy ow. là, à, Wing bât tù nỉ lạy ow. O tù nỉ lạy ow. O tù nỉ lạy nó O tù nỉ lạy ow. O tù nỉ lạy ow. By the eye of Agamoto, we feel no shame to be by Doctor Strange. come on, อยากลองไอออนแมนต่อโทนี่สตาร์ค <science> มีมีน,าน่ามีให้เล่นเออลองดู <37. S 1> อันนี้คือบินแล้วก็มีลัชิมิซายอีคืออ,คอ,อีคือเปลี่ยนโหมดอ่ะโอเค ถ้าเอา e, e ออกก็จะเป็นหมดธรรมดาอันนี้คือค้างโอเคแสดงว่ามิชชมิชายใช้ได้เฉพาะหมดบินไม่ก็หมด E ปล่ยบินไปก่อนละอ้ยอยากเอาอยากเอาบินอย่างเท่บินอย่างเท่ มาแล้วเพื่อนมาแล้วอุ้ยไอออนแมนเหมือนกันไอออนแมนเหมือนกันไอออนแมนเหมือนกันแค่เขาแมนกว่าแค่เขาแมนกว่าเอาอะไรวะเนี่ยเฮ้ยเฮ้ยอ้นี่มันโดนยิงไปตันไป จี้จ <amounts of duty writers> ี้เข้าไปเอาตายเลรวตายแล้วหรอโอ้โหไอ้น้องก็ลอกไอ้น้องก็ลอกมันเอาจัดเลยวะนี่เอาิดไซายไปก่อนไม่เห็นประตูด้วย ได้เลือดอะอยู่ไนวะโอ้โหไม่มายังไม่มาโบมาเริ่มมาลวเริ่มมาอุยบินเลยบินเลยจี้จี้ ผจะได้เห็อันตีแล้วหลนเฮล่าอย่แล้วยืนยิงชิวเลยจะได้เห็นอันตีอยู่แล้วเชียวดันเข้าไปพวกดันเข้าไปโอ้โ Không không Maximum pulse Maximum pulse It's Spider Time! Hot Eye! Pulse! Eye gần lên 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 เราไม่มีอะไรเนี่ยจึ๊บจึ๊บเราเราไม่มีเดินเราบินแต่บินนะวะคุมยากเลอเกินโอ้โหบินแล้วมันควบคุมตัวละครเนี่ยยากเลย เดี๋ยวพิ่งแพ้นะเพื่อนรอกข้าก่อนวิวยโดนอะไรมันครึ่งหลอดเลยวะน่าเล่นโคตรยากเลย <laughs> เล่นโคตรยากเลยไอออนแมนเล่นยากจริงต้องเข้าโหมดบินแล้วก็ลนช์มิซาย ทำไมลันมิสไซด์ไม่ได้วะเมื่อกี้มาแล้วมาแล้วมาแล้วเพื่อนเข้าไปปุ่มหนึ่งเข้าไปปุ่มนึงเยบก่อนเยยบก่อนเยยบก่อนโอ้โหพอพอเลยคุณโทนี่สตาร์คผมไม่ไหวแล้ว เปลี่ยนเปลี่ยนเปลี่ยนลองตัวอื่นบ้างแบ็คแพนเทอร์มีสตอร์มโอ้อันนี้คือพวกแทงใช่ไหมแทงมีทอนี่ฮขาไเออนี่แหละ once an avenger โอ้ฟองดูดิ once an event anybody can shoot gun a t o v e น่ะหุยที t o ทคสอัอค เขออาอ่านสกิลก่อนนะใช้คาตนาเล็บชี 4, 3, 2, อสไฮเปอร์โซนิกแอโร่โอเควีกระโดดแล้วก็ไฮเปอร์โซนิกแอโร่อุ้ยเดินติดเดินติดโอเค <c oughs> แจมแจมเลยครับ แจมเลยครับแจมเลยครับ Never m e e นะโบ Never miss ะโบแต่มิดไปไม่รู้กี่รอบแล้ววิว ไม่รู้มุมยืนไว้เดีิด้ลเล่นไปสักพักน่าจะเสียนอยู่มุมยืนจะเขาตูมอย่างเท่เลยอุย้ยไม่ตาย could slash oh, right. punching a hole just with the doctor or who needs shoot your team's capture problem has passed the halfway point punching a hole you're my favorite raccoon. cool เออโซนิกบูมโอ้ถอยมาก่อนถอยมาก่อนจะตายจะตายเอาเนี <h ums> ่ยโว้ยโทนนะเพื่อนอุ้ยว้าบุสรี แย่ on field ครับ Capture r o y a Palace พายแพ้จริงๆครับผม เฮ้ยเดอรนิดเพนนีพาร์เกอร์เอ็มวีพหูยกคิวยอดเลยพี่ไอออนแมนนี่เล่นที่หักจริงไม้ไหวแล้วเดี๋ยวต้องแอบไปฝึกฝนแล้วอแอบไปฝึกฝนแล้วเออ มีอะไรเนี่ยอ้มีสกินสปเปนแมนโนเวโฮมแต่ไม่โหลดเหมือนเดิมอะไรวะเฮ <c oughs> ้ยเฟี้ยวเลยโุ้ยแต่มันมันไม่โหลดอะอุย้ยมีเอ็นนี้ด้วยอูยฟลีนเดดพูล เราดูฮีโร่ทั้งหมดก่อนมีอดัมวลอลลกแบ็กแพนเตอร์แบ็กวินโด้บูชแบนเนอร์ตันเมกาคอร์ดเดกเกอร์หมอบแบกกรูดฮอกไอเฮล่าไอนฟิสไอนแมนเจฟชาร์ก agger, Bear, Eye, ela, ist, Man, Shark, โลคิอู้หดเยอะเหมือนกันนะเนี่ยรูน่าสโนเมจิกมิโต้แมนติสมูนไนนามอร์เพนนีพัคเกอร์ฟิลล็อก Rocket, ت, อ็กอกเก็ตและคูนกาเลตว,วิ w วันดาสเ d ตเทอร์แมนเ q u ี r ลโกลสตา Star สต r ร Storm, Punisher, Thor, Venom, ว i น t e r s ์ซ y e r w ร์และบู e โอ้โหมาอย่างเยอะเปิดวันแรกตัวละครก็มาอย่างเยอะเอาวะงั้นวันนี้พอเท่านี้แหละแอบฝึกฝนก่อนขอบคุณที่เข้ามาดูผมที่ติดตามนะครับผมโอเคฝากยังไงก็ฝากกูของไว้ด้วย แล้วก็เดลต้าฟอสกับมาเวลนี่ก็น่าจะลงยาวๆอยู่เหมือนกันโอเคเจอกันใหม่คลิปหน้าสวัสดีครับ